สวัสดีค่ะ นันนี่ Channel by นันนีนะคะสำหรับวันนี้เรามาดูเรื่องการใช้ Function SUMIF กันนะคะ ค่ะสมมุติว่านันนีมีข้อมูลของ อาจังหวัดในประเทศไทยนะคะว่าอยู่ภาคอะไร และมีจำนวนประชากรเท่าไหร่นะคะ ทีนี้นันนีต้องการทำ รายงาน ลักษณะนี้นะคะก็คือต้องการผลรวมของจำนวนประชากรในแต่ละภาคว่ามีเท่าไหร่นะคะเอามาใส่ที่คอลัมน์นี้นะคะวิธีทำก็คือไปที่ฟังก์ชันนะคะ เลือก Function SUMIF นะคะ sum range คือ อเราต้องการ ข้อมูลที่เราต้องการรวมอยู่ที่ไหนนะคะก็คืออยู่ที่ ตรงนี้นั่นเองจำนวนประชากรนะคะก็คือลาก ลากได้เลยนะคะเสร็จแล้ว criteria range อยู่ที่ไหน criteria range ก็คือภาค ที่เราต้องการตรงนี้นะคะ อ่าต้องคลิกที่นี่ก่อนนะคะ อ่าก็คือภาคที่เราต้องการค่ะก็คือลากข้อมูลทั้งหมดอ่าที่เรามีนะคะทีนี้ที่นันนีเคยบอกว่าถ้า เขตข้อมูลของเรา fix นะคะให้เราใส่ string เพื่อไม่ให้เขตข้อมูลขยับนะคะ ใส่ string แบบนี้นะคะที่นี่เหมือนกัน ใส่ string เพื่อไม่ให้เขตข้อมูลขยับนะคะ ทีนี้ criteria คืออะไร ก็คือภาคใต้นั่นเองนะคะ ภาคใต้ ให้เราพิมพ์ไปนะคะภาคใต้ ก็คือ หมายความว่าให้ ให้บวกจำนวนประชากรนะคะ โดยอ้างอิงข้อมูลที่คอลัมน์ C นะคะตามเขตข้อมูลนี้แล้วก็ เมื่อ ข้อมูลนั้นเท่ากับภาคใต้นะคะกดตกลง ค่ะผลรวมก็จะมาโชว์ตรงนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้สามารถ Copy ได้เลยนะคะ แต่พอ Copy มาแล้ว ตรงนี้ยังจะเป็นภาคใต้เหมือนเดิมเราต้องมาแก้เป็นภาคเหนือแล้วถ้าเราพิมพ์ผิด สมมุติว่าเราเคาะตัวหนึ่งอ่ะสมมุติตรงนี้นะคะ เคาะที่นี่ เห็นไหมคะก็คือ Excel ก็จะหาไม่เจอก็คือต้องพิมพ์ให้เหมือนเป๊ะเพราะฉะนั้น วิธีที่จะลดความผิดพลาดตรงนี้ก็คือตรงนี้เราไม่ใส่ภาคใต้แล้ว นะคะเราใส่ตรงนี้แทนได้เลยนะคะ เซลล์นี้คืออะไรคะ เซลล์นี้คือ C แปดสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ พิมพ์ C แปดสิบเอ็ด ไปได้เลย หรือว่าตรงที่เขาให้ใส่ criteria ตรงเมื่อกี้ค่ะ พิมพ์ C แปดสิบเอ็ด ไปได้เลย หรือว่าคลิกที่เซลล์นี้ได้เลยนะคะ ลอง enter ดูนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือผลลัพธ์ได้เท่าเดิม แล้วเวลาเรา copy เห็นไหมคะ Excel เขาจะเปลี่ยนเอง ตรงนี้คือ C แปดสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ แต่พอก๊อปลงมาที่นี่จะเป็น C แปดสิบสอง นะคะ C แปดสิบสาม อันนี้ เห็นไหมคะ ก็คือ ตรงนี้จะง่ายนะคะ จะง่าย เพราะว่าการพิมพ์เองเนี่ยมันอาจจะมีพิมพ์ผิดพลาดได้ เห็นไหมคะ ก็คือผลรวมเท่ากันค่ะ อันนี้คือววิธีใช้ SUMIF นะคะ ก็คือผลรวมแบบมีเงื่อนไขนั่นเองนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้เรื่อง SUMIF นะคะ ก็นันนีขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสงสัยอะไรก็ถามไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวนันนีมาตอบให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ